สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ที่เรือสินค้า เขียวอือมาเลยนะคะ ของเอเวอร์กรีนนะคะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนๆพายุเบอร์สามนะคะ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ช่วงฝนโปรยๆนะคะ ตอนนี้ฝนโปรยๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มีเรือจอดไม่กี่ลำนะคะเพื่อนๆ มุมตรงนี้แค่สองลำนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆ ฝนตก พายุเบอร์สามเนี่ยไม่ค่อยมีลมนะคะ เบอร์หนึ่งไม่ทราบว่าเป็นกระโดดข้ามไปยังไงนะคะ ขึ้นเบอร์สามนะคะเพื่อนๆ ลมไม่แรงนะคะ ลำใหญ่มาก เรือบรรทุกสินค้าเพื่อนๆ มี เพิ่งจะเห็นผ่านมีเรืออยู่ลำเดียวนะคะเพื่อนๆ ทางด้านตรงนี้ก็เป็นเกาะรามาเห็นชัดเจนเลยนะคะ แท่งสามแท่งของโรงงานผลิตไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ ออกจะเสมอกันจริงๆมันมีสามแท่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าไปทางท้ายทางโน้นน่ะ ท้ายเกาะ ก็จะเห็นแค่สองแท่งครึ่ง อ่ะมีเครื่องบินด้วยเห็นป่ะเพื่อนๆ บิน ผ่านสายหมอกไปเลยนะคะเพื่อนๆ หมอกฝนนะคะ มีนกนก บางหนึ่ง บางตัวก็บินโฉบไปโฉบมานะคะ นกกินปลานะคะเพื่อนๆ ออกสีดำนะคะ ค้ำๆ สีกาแฟไม่ใช่สีขาวนะคะ เห็นเรือสินค้าอยู่ไกลๆอยู่นู้นเพื่อนๆ มองเห็นลิฟต์มองผ่านทะลุไปเรือสองลำเนี่ย วางเรือสองลำเนี่ย อยู่ท้ายนู่นเลยนะ ท้ายสุดเลยไกลๆ ถ้าซูมก็จะเห็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ซูมก็ไม่เห็นนะคะ เห็นลางๆนะคะ ลิบๆ กำลังมานะคะ เดินทางมา คลื่นทะเลก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ ธรรมดา น้ำลงนะคะเพื่อนๆ มีนกกระพากันบินโฉบนะคะ มีคนมาว่ายน้ำเล่นกันนะคะเพื่อนๆ ว่ายน้ำเล่นเนี่ย คงไม่หนาวนะคะ น้ำใต้ทะเลนะคะเพื่อนๆ อาจจะร้อนก็ได้นะ เห็นมีกล่องอยู่พลิกกะพลิกคว่ำพลิกหงายนั่นเป็นทุ่นนะคะสำหรับ เขาถ่วง คล้ายๆลงข่ายไว้อะเพื่อนๆพลิกไปพลิกมาสีขาวๆนะคะ วางทุ่น ฝนไปโปรยนะคะเพื่อนๆมีเรือวิ่งอยู่ เรือบรรทุกสินค้าไปแล้วนะคะเหลือแต่เรือจอดนะคะเพื่อนๆแล้วก็เห็นไกลๆอยู่นู่นก็เรือบรรทุกสินค้ายังมาไม่ถึงนะคะ นี่ยังมาไม่ถึง ไม่ไม่ทราบเรือไปไหนกันหมดนะคะ นก นกมากินนกมากินลูกมะเดื่อนะคะตรงนี้มีต้นมะเดื่อนะคะ เสียงนกเนี่ย ให้ดูนกกระยาง บินมาคู่หนึ่ง เห็น Yuk Thai ยืนหรือแยกกัน เห็นไหมเพื่อนๆ บินมาคู่หนึ่งนะคะ แยกกันคนละมุมอีกอีกตัวหนึ่งอยู่มุมนู้น นกกระยางล่าเหยื่อ คอยล่าหาปลานะคะ นอนอยู่ตรงมุมนี้นี่อีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆมีสองตัวที่แรกมาคู่กันนะคะ เลยไม่กล้ามาเกาะตรงนี้เลยแยกกันคนละตัวนะคะเพื่อนๆนก บินอยู่ วนโฉบไปโฉบมากลางทะเลนะคะ อากาศจะครึ้มๆนะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆห้าโมงเย็นแล้วนะคะ นกกระบินล่าเหยื่อนะคะ เนี่ยตัวนี้ อันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนๆฝนไปโปรยนะ พายุเบอร์สามแต่ไม่มีลมนะคะเพื่อนๆลมนิ่งสนิทเลยนะคะดูนก ไม่ทราบว่าจะหนาวหรือเปล่านะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะที่มาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยกันทุกทุกท่านนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ